หมากหยังพุ่นน่ะ
ตัวใด
พุ่นน่ะอะโวคาโด
แม่นอะโวคาโด
เอ้ามันคือเป็นแนวนั้น
เธอถามคือบ้านนอกเลย
เอ้าข้อยบ่เคยกินเนาะ
สลัดสลัดยำจ้ายำสลัด
พาบ้านนอกเข้าในเมืองเนาะตอนนี้
คือว่าบ้านนอกนะคะทุกอย่างว่ามันมีทุกอย่าง
<laughs> พาเลาะ
ป้า 200 กว่าบาท
เดี๋ยวถูกลอตเตอรี่พามาเลาะใหม่
เราเป็นแขกได้
เพราะพื้นบ้านเขามันใช้ชีวิตสะดวกสบายเนาะมีหยังอยากหยังก็ได้กินเบิดทุกสิ่งทุกอย่าง ใส่ล้อบ่แล้วไปทางนอกพู้นเขาไปเก็บเอาแล้วว่ะ
ฮะอืม
เออ เขาไปเก็บเอาอยู่นอกพู้นบ่
อืม ไปทางนี้
พ้นเท่าไหร่นี่
เฮ้ย 700กว่าบาท
ไผ ของญี่ปุ่นแพงเนาะ
แต่มันคุณภาพดีกว่าใด
เบิ่งดู ไผถูกไผแพงกับบ้านเรานี่
ที่และแพงกว่า
300ปลาย
บ้านเฮา200,000บ้านเฮา160,000เดี๋ยวนี้
อันนี้แต่บ่ตัวนี้เท่าใด อันนี้300ปลายพู้น เอ้ามันคือถูกคือแพงกว่ากันไปเลย
350 แต่คุณภาพมันต่างกันได้
แม่นบ่เออหรือว่าเขาส่งออกราคาถูกมันก็คุณภาพ
คุณภาพมันลดลงนมคือกัน
เออ
คันเราซื้อนมเมืองไทย
นมหยังอันนี้
นมผู้เฒ่า พวกนี้นะนมผู้เฒ่า
คือบ่ซื้อแนวนมมาให้ลูกเซียนแหน่
นั่นแหละที่มาเลาะเบิ่งนมให้บักฮูนี่แหละ เลาะเบิ่งนมเสริมมัน อันนี้โซนเครื่องใช้ 175 บาท
อ๋อ คุ้มเป็นคุ้มเนาะ
โอ้ คันมาถืกมื้ออันที่ 9 เดือน 9 นะ สิถืกเลย อันนี้ยังแพงอยู่เครื่อง
เอาหาซื้อนมมันได้ไหม
เอ้า กะเลาะเบิ่งนี่เด้ว่าโซนมัน
นี่ นี่ นี่
ใช่
นี่
อาหารเจ้าบ่
<laughs> โทรหาลูกเจ้า เด้ ข้าวเจ้านี่ ป๊า มีหมด สะดวกสบายเนาะ บ้านเฮาต้องไปตลาด อยู่นี่มีครบ โอ้ ของเขามีครบทุกข้าวเจ้าเลยเนาะ ข้าวจ้าวมะลิของเจ้าบ่
เขาบ่เอาขึ้นให้ เขาตีตลาด
ตกเกรดบ่
บ่
หรือว่าใด
ตีตลาดได้แล้ว เขา
เออ ก็เรียกว่าตกเกรด
คือพวกนี้นะ เขาบ่นิยม
ข้าวหยังอันนี้ คือเป็น
ข้าวกล้อง นี่
อันนี้มันเป็นอะไรนี่
อันนี้ข้าวไรซ์เบอร์รี่
ซื้อมาให้ลูกกินดู
อันนี้พวกที่แบบว่าเบาหวาน กินได้นี่พวกนี้ พวกนี้
บ่มีน้ำตาล
น้ำตาล ข้าวออก ข้าวโอ๊ต ข้าว ใช่เลย โซนนมนะ นี่ อาจจะเป็น
เด้ อันใบหลอกไมโลนี่ จักปีจะกินได้นี่
อันนี้ใหญ่แล้ว ส่ำบักปี
แม่นบ่
ลูกเฮานะฮะ ก็กินแบบอันนั้น
อยู่พุ้น
เท่าใดวะ 30 ปลายพัน เก้าซอง
เด้ ผลนม นี่ ผล
60 พัน
ก็ส่ำกันนั่นแหละแม่นบ่
อันนี้ก็ 60 พัน อันนี้ 76 บาท
มันสิกินรวมกันมันบ่เป็นหยังบ่
สิเป็นหยัง มันใหญ่ ข่อยยังว่าสิเอาปี 6 เดือนน่ะ สิเสริมกล่องให้มัน หรือสิถอยนมส่ง